ดีค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้อยากเกาะกระแสอิหยังใดๆทั้งสิ้นเด้อค่ะ เพียงแต่อยากออกมาเว้าในฐานะที่เป็นคนนับถือศาสนาพุทธ คนคนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่ง ตามข่าวที่ได้เห็นเนาะ หมอปลากับเมียเพิ่น บุกไปที่วัดของหลวงปู่แสง แล้วเข้าไปเว้าจาบจ้วง ไปเว้าปรามาสเพิ่น ไปเว้าแนวบ่ดีตามที่ได้ยินตามข่าวนั่นล่ะ ไปว่าให้เพิ่น ให้เพิ่นกินข้าวเอง แล้วก็มีนักข่าวไอ้แม่หญิงคนใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่น กะโพดกะโพดดอกพี่น้อง พระผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นบวชมาตั้งจนครบอายุสิร้อยปีแล้ว แถมเพิ่นยังเป็นมิอัลไซเมอร์อีก เข้าไปได้จั่งใดบ่มีความละอายใจจิตใจบ่คิดบ่อยากได้แต่ข่าว อยากได้แต่เรตติ้งอิหยัง ข้อยบ่เข้าใจ เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น เข้าไปใกล้เพิ่นคักแน่แถมไปเว้าให้เพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ได้รู้ว่าอิหยัง เพิ่นก็นึกว่ามา อั่น มารับศีลรับพรนำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็แจกพระอย่างเดียวล่ะ หลวงปู่ก็ได้เนาะ ก็เบิ่งเพิ่นแหน่ ขนาดข้อยเห็นในข่าวหลายๆ เบิ่งหน้าตาเพิ่นนั่น เป็นตามีจิตใจโอบอ้อมอารีแท้ๆ ใจเมตตาอีหลี เห็นซื่อๆบ่ทันได้เคยเห็นเพิ่น เพิ่งเห็นเพิ่นครั้งแรกในเป็นข่าวกับความรู้สึกจิตใจนี่ศรัทธา เฮาเป็นพุทธ เฮาศรัทธา มา เฮาเบิ่งออกจ้ะ เบิ่งออก เบิ่งสายตาของเพิ่นมีความเมตตา เบิ่งออกว่าพระ บอกตามตรงเป็นคนพุทธ เบิ่งออกว่าพระนั่นลักษณะสิเป็นจั่งใด พระพุทธที่สิเป็นอริยสงฆ์เพิ่นสิมีลักษณะจั่งใดพี่น้อง เป็นข้อยบ่พอใจหลาย ข้อยบ่ถูกใจ หมอปลานี่ก็เบิ่งมาตลอด ติดตามมาตลอด ป้ารัตนาก็เบิ่งเนาะ ข่าวที่ว่าพระเพิ่นหลายๆข่าวที่พระเฮ็ดให้เสื่อมเสียศาสนาก็มีอยู่ แต่ลักษณะของพระก็ต้องเบิ่งให้ออก เพิ่นบวชมานาน ลูกศิษย์เพิ่นก็หลาย คนที่นับถือเพิ่นก็บ่แม่นน้อยๆ ชาวบ้านที่รู้ว่าเพิ่นเป็นผู้จั่งใด แต่มันก็สิมีคือว่าเนาะ พระถึงเวลาที่เพิ่นที่ต้องไปอันบรรลุนิพพานก็สิมีมารมาผจญ ก็คือว่าล่ะ แต่ว่าหมอปลากับเมียบ่สมควรเลย เมียนี่ก็บ่แม่นธรรมดา ได้ยินว่าอิหยังไปงมหอยอิหยัง หาเว้าไปทั่วทีป โอ้ยข้อยก็งึดซุมเจ้าหลายบ่เอาสมองคิดจักเม็ดติ เฮ็ด โอ้ย ไปบ่มีความสิเว้าพี่น้อง อิหยังคือเป็นจั่งซั้น จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นเอ้า แต่แต่ขนาดนี้อันว่าไปอันอันเลาไปเฮ็ดคดีต่างๆเนาะ ไปจับพระนั่นจับพระนี่ให้สึกให้นั่นให้นี่ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่โอเวอร์โอเวอร์ เลาบ่แม่นตำรวจ เลาเป็นศาลเตี้ย เลาคิดว่าเลาสิมีสิทธิ์อิหยังที่จะไปเฮ็ดทุกคดีทุกอย่าง ข้ามหน้าข้ามตาตำรวจ แล้วตำรวจบ่คิดบ่ ไปเป็นข่าวไปเป็นนักข่าวนักข่าวก็ตามไป งานนี้ หมอปลาผิดคักอีหลี หมอปลาเข้าผิด หมอปลาบ่มีข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่ปู่เลย ไปเฮ็ดได้จั่งใดเข้าไปได้จั่งใด เทิงเมียเทิงอิหยัง ไปถามไปเว้าไปบอกให้เพิ่นนึ่งข้าวกินเอง พี่น้อง โพดแล้วโพดโพอีหลีเด้อ บ่ได้เด้อพี่น้อง งานนี้ข้อยข้อยเข้าข้างหลวงปู่ หลวงปู่บ่ได้มีอิหยังเลยหลวงปู่เพิ่นบ่ได้รู้อิหยังเลยว่าเขามาจั่งใด แต่มี TikTok TikTok หนึ่งเพิ่นบอกว่า หลวงปู่เว้าก่อนที่สิมีคนมีนักข่าวเข้ามาหาว่า มื้ออื่นนี้เฮามาเบิ่งหลวงเปรตเด้อว่าซั้น มีเปรตสิเข้ามาหากลุ่มใหญ่ หลวงปู่อาจสิมีสัญชาตญาณหรือว่ามีสัญญาณมีสัญสัญญาณว่าสิมีกลุ่มคนที่บ่ประสงค์ดีเข้ามาหาเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าสิมีเปรตเข้ามาหา ให้พากันมาเบิ่งก็แม่นความเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง เนาะ ช่วยกันเซฟหลวงปู่เด้อพี่น้องเด้อ เซฟศาสนา เซฟหลวงปู่แสง บ่รู้จักเพิ่น แต่ก็มีความศรัทธาเกิดขึ้นในใจ ในภาพที่เห็น หลายๆคนที่เอามาลงเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็บ่มีอิหยังดอกข้อยก็เป็นคนพุทธคนหนึ่งข้อยมาอยู่เมืองฝรั่ง แม้ขนาดเข้าห้องน้ำข้อยก็ยังเห็นเขาเจ้าเอาเศียรพระพุทธรูปไปตั้งไว้ในห้องน้ำข้อยก็เอะใจ จนบ่กล้าสิเข้าไป ก็ได้แต่ย่างออกมา ฝรั่งเขาบ่ถือสาเนาะไปนำตามร้านค้าอื่นต่างๆ เขาเจ้าก็เอาวางขาย แต่เพิ่นก็ว่าคือว่าอัน ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถ้าบ่ได้ผ่านการสวดมนต์มา ก็สิเป็นแค่วัตถุสิ่งของธรรมดา ขอให้ทุกคนเซฟหลวงปู่ ขอให้ทุกคนที่นับถือพุทธ รักษาศาสนาพุทธต่อไป รักษาศาสนา คุ้มครอง ปกป้องศาสนา พระเพิ่นดีก็มีหลาย ผู้บ่ดีก็ให้เพิ่นได้รับกรรมของเพิ่นไปเนาะ พระผู้เพิ่นดีเฮาก็ส่งเสริมเพิ่น เชิดชูศาสนาของเฮาไว้ ก็ขอให้ทุกคนพิจารณา อันใดดีอันใดบ่ดี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็มีเท่านี้ล่ะที่อยากสิเว้าเนาะ สาธุเด้อปู่ กรรมใดดีก็ให้ทุกคนได้ดีไป ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็ให้ได้รับผลกันไปเนาะ เท่านี้ล่ะจ้า สวัสดีนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนจ้า